เป็นยังไงกันบ้างทุกคนเมื่อวานตระการตาตระการใจกันไหมกับการเปิดตัว BA สาวของเรา ลิซ่าลลิสามโนบาล
Everyone, I'm Lisa. สวัสดีค่ะเป็น
Brand Ambassador Amazing Thailand นะครับ
ลิซ่านะคะ
เปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ
วันนี้ตื่น
สื่อต่างประเทศเขายังทำข่าวเลย และที่สำคัญนะครับ ดูเหมือนว่าลิซ่านั้นจะรับรู้feedback ของทุ่งดอกบัวแดง ที่น้องนั้นได้สร้างเอฟเฟกต์เอาไว้แล้ว จากปากของผู้อำนวยการหรือว่าผอของ Amazing Thailand เลย โดยมีการบอกเอาไว้นะครับเขาบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นที่เข้าชมใน 2 วันที่ผ่านมา
สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ทุกคน ตบมือได้เลย อันนี้มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
ทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย ในประวัติศาสตร์ของทุ่งดอกบัวแดงครั้งนี้ถือว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะที่สุด ยังไม่พอรายได้ที่เข้าสู่ชุมชน เยอะที่สุดในประวัติการณ์เหมือนกันลิซ่าพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บคือยิ้มใหญ่เลยนะครับ น่าจะภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ทำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น side effect ที่เกิดขึ้นมากกว่านะ เพราะว่าเอฟเฟกจริงๆแล้วคือเชิญทุกคนนั้นไปท่องเที่ยวทุ่งดอกบัวแดง แต่ว่ามันมีเอฟเฟกที่มากกว่านั้น นั่นคืออิทธิพลของลิซ่าที่ทำได้ เพราะว่าความปังของน้องนั้นคือ all rounder จริงๆ พอได้ยินแบบนี้ปุ๊บก็คือยิ้มใหญ่เลย น่าจะภูมิใจมากจริงๆแหละว่าเนี่ยคือสิ่งที่ลิซ่าต้องการที่จะสื่อสารอยากให้ทุกคนนั้นมาเที่ยวในประเทศไทย นอกจากความปังที่ลิซ่านั้นได้รับรู้แล้วก็น้องภูมิใจแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์แฮปปี้จากพี่ลูกกอล์ฟ พี่ลูกกอล์ฟมาลง IG Story ด้วยนะครับ มาบรรยายอธิบายความรู้สึกในใจที่ได้ทำ MC อย่างสุดความสามารถมาในงานนี้เพื่อลิซ่าโดยเฉพาะ พี่ลูกกอล์ฟอัพ IG Story บอกว่าทำเต็มที่แล้วนะ โดนขอให้พูดครับทั้งงานเลย เครียดมากเลยตอนนั้น แต่ว่าขอบคุณน้องลิซ่าให้พูดค่ะได้ หลายอารมณ์มากเลยวันนี้ทางการได้แค่นี้แล้วจริงๆ ส่วนแฟนคลับน้องลิซ่าที่ไปงานแฮปปี้กันไหมเอ่ย พี่มองไม่เห็นหน้าใครบนเวทีเลย น่าจะเพราะว่าอุปสรรคเรื่องแสงด้วยนะครับ แต่ที่ชัวร์ๆคือ พี่ลูกกอล์ฟมางานนี้เพื่อลิซ่าโดยเฉพาะ และตอนนี้กำลังเตรียมตัวบินกลับลอนดอนเรียบร้อยแล้ว มาเพื่อลิซ่าของจริงเลยนะครับ jet lag อีก มาปุ๊บก็เตรียมตัวขึ้นเป็น MC ปั๊บ แล้วก็ปุบปับปุบปับกลับลอนดอนไปเลย นี่แหละคือ passion ล้วนๆ มาเพื่อลิซ่าล้วนๆ พี่ลูกกอล์ฟคง love ลิซ่ามากๆนะครับ ไว้รอดูโมเมนต์ลิซ่ากับพี่ลูกกอล์ฟ walk วนไปกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า น้องอาจจะมาเสิร์ฟในไม่ช้าไม่เร็วนี้ก็ได้ อาจจะกลับไปลอนดอนไปหาพี่ลูกกอล์ฟไปเล่นไปจอยกับพี่เขา และนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักแล้วก็ความภูมิใจของลิซ่าที่เราเอามาเสิร์ฟกันนะครับ บอกเลยโมเมนต์ในงานเยอะมากไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าสิ่งที่เรานั้นได้รับกลับมาคือความภูมิใจ ความตื้นตันใจแล้วก็ความประทับใจที่ลิซ่าได้สร้างเอาไว้ มารอดูแคมเปญกันต่อดีกว่านะครับ ว่าททท เขาจะเล่นเกมอะไรยังไงบ้าง อย่างที่เราเห็นเลยว่ามีโปสเตอร์อีกหลายรูปมาก ที่กำลังต่อคิวรอปล่อยต่อจากทุ่งดอกบัวแดง ความปังของลิซ่าจะทำให้สถานที่ไหน เป็นเมกะไวรัลขึ้นมาอีก ต้องมารอลุ้นกันแล้วทุกคน